คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะคะ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับไก่โอ๊กอีกเช่นเคยนะจ๊ะ มานะวันนี้ไก่โอ๊กมาพร้อมกับเกม Secret of Cleopatra นะเพื่อนๆความลับ Cleopatra นะของค่าย PG เกมนี้เป็นเกมค่อนข้างที่จะเก่าแล้วนะ วันนี้ไก่โอ๊กจะมาเล่นเกมเก่านะพบทุนมา 400 บาท เดี๋ยวมาลุ้นกันทุน 400 นี้ไก่โอ๊กจะรอดไม่รอดมา เดี๋ยวมาลุ้นกันเลย เดี๋ยวไก่โอ๊กจะ ซื้อฟรีเกมล้างเกลือก่อนเลยนะ เอา bet 2ก็พอ มาไม้นี้150นะ เดี๋ยวไปลุ้นกันจ้า โอเค มาถ้า เข้าฟรีเกมแล้วนะเพื่อนๆมันก็จะมีให้เราสุ่มนะ หมุนเพิ่มตัวคูณนะ ถ้าเกิดว่าลงช่องเขียวนะ ก็จะได้ตัวคูณเริ่มต้นที่คูณ2นะ ถ้าตกช่องดำนะเพื่อนก็จบเลยไม่ได้เล่นต่อมา เดี๋ยวเรามาสุ่มกันนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันวัดดวง เรียบร้อย จบเจ้า ติดดำนะจ๊ะไม่ได้ไปต่อ โอ้ย ปั่นเองดีกว่า มาไป bet 10เลยนะ มาเดี๋ยวมาลุ้นกัน เหลือทุนอยู่250นี่จะรอดหรือเปล่า สำหรับเกมนี้นะเพื่อนๆนะ scatter 3ตัวเข้าฟรีเกมเด้อ ได้เงินรางวัลก้อนโตมา110 บาททรงดี ขยับไป bet ยี่เลยแล้วกันนะ รอดหรือเปล่าก่อน bet ยี่มา โอเค อีกหนึ่งตัว อุ้ยเรียบร้อย อุ้ยปรับ bet เพิ่มปุ๊บเข้าฟรีเกมปั๊บ ได้เงินรางวัลก้อนโตมา290 บาทแถมฟรีเกมให้ด้วยนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวมาลุ้นกันฟรีเกม bet 20นี้ปั่นเข้าเองนะเพื่อนๆไม่ได้ซื้อนะ ลุ้นหรือเปล่า เอาตัวคูณเพิ่มไหมไม่เอาหรอกเพื่อนๆของฟรีนะ ได้น้อยดีกว่าไม่ได้เลยนะมา สัญลักษณ์เหมือนกัน5ตัวขึ้นไปนะเพื่อนๆนะมันถึงจะไหลต่อถึงจะได้เงินเด้อ โอ้ไหลทิ้งไหลขว้างเลย โอ้ไม่มาเลย วายสวย โอ้ยได้อยู่ไปต่อวายมาวาย วายมาอีก สวยงามโอ้ยไอเขียว หูไหลเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะตอนนี้ยังไม่จบนะโอ้ยไปต่อ มาอีกโอเค มาอีกมาอีกโอเคอุ้ยขออะไรก็ได้อย่างนั้นวายมาอุ้ยยังได้อยู่ โอ้ยจบ เป็นยังไงเจอคูณ11เข้าไปนะได้ไปเท่าไหร่ช็อตนี้ โอ้ตอนนี้มันเงินรางวัล mega แล้วนะเพื่อนๆ จะถึง super mega หรือเปล่าอุ้ยเงินรางวัล super mega ไปเป็นที่เรียบร้อยนะจะจบไปที่เท่าไหร่ โอ้ยเงินรางวัล super mega 1,298 บาทไหลช็อตเดียวบวกมา1,000 กว่านะมาเหลืออยู่5หมุนตอนนี้กับตัวคูณ11เรียบร้อยบอกเลยคูณ11นะ ได้มา220 บาท เฮ้ยอย่าบอกนะฟรีในฟรีมาไหมอีกตัวหนึ่งโอ้ยเลย ได้มา768 บาทเด้อ โอเค โอ้10มาเรื่อยๆตอนนี้คูณ21แล้วนะ คูณ22เขาให้เอายังไหลต่อ อุ้ยคูณ23อุ้ยคูณ24เพื่อนๆเอาแล้วไง อุ้ยแล้วยังไหลต่อเอา เฮ้ย คูณ27เข้าไปแล้วยังไงโอ้โหจบที่คูณ27นะรอบนี้ โอ้ยได้มา 1,400 กับอีก4 บาทนะแต่เสียดายนะเป็น10เป็นตัวถูกหมุนสุดท้ายของเราแถมหรือเปล่าอุ้ย เรียบร้อยสุดท้ายและท้ายสุด จบไปแล้วนะเพื่อนได้เงินรางวัลรวมมา 3,700 บาทโอเค ถือว่าโอเคนะขออนุญาตขยับไปเบ็ดเท่าไหร่ดี bet 50 bet 100เลยละกัน เผื่อฟุกๆนะเข้าฟรีเกม bet 100ทำไง สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไก่โอ๊กกันด้วยเด้อ เข้าฟรีเกมเมื่อกี้คลีโอพัตราไม่มาเลยนะตัวแพงไม่มา เฮ้ย ได้มา 1,320 บาทเงินรางวัลก้อนโตจ้า จากทุนเติมแรกมาเท่าไหร่นะเมื่อกี้400ตอนนี้เราบวกมา 5,000 กว่านะ ถือว่าโอเคอยู่เด้อ โอ้ พอเป็นอี10นี่ไหลดีนะเพื่อนๆนะตัวถูก แต่พอเป็นตัวแพงหน่อยนี่โอ้โหไม่ไปไหนมาไหนนะไม่เกิน3แถวก็หยุด ได้มา 1,700 กับอีก10 บาทเงินรางวัลเมกาจ้ามาเดี๋ยวเราไปกันด้วยความเร็วสูง โอเคได้มา 1,110 บาทนะเงินรางวัลก้อนโตโอ้โห bet ร้อยนี่เข้าฟรีเกมยากนะ เอามาเลยหรือเปล่าเอาเรียบร้อย โอ้ย scatter 3ตัว bet ร้อยนะ หมุนหรือเปล่าอู้ไม่หมุนหรอกเพื่อนๆ bet ร้อยนะ มาไม่อยากจะเสี่ยงเล่นดีกว่านะเดี๋ยวไม่ได้เล่นติดดำเดี๋ยวไม่ได้เล่นนะ อีกหนึ่งตัว โอ้โหไม่มามันหลอกให้อยากแล้วก็จากไป ได้อยู่ โอ้ได้ลุ้นฟรีในฟรีด้วยนะ ไหล9ต่อด้วยโอ้ไม่ไหล อะไรวะเนี่ยได้กลิ่นเกลือมาไกลๆนะ bet ร้อยนะเพื่อน โอ้โหเพื่อนๆ ตึง โหไม่มา ต้องหมุนสุดท้ายอ่ะ สวย ตามมาวายมาเอ้าได้อยู่ วาย อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ ขออีกหนึ่งแถวโอเค โอเคเอาคูณ12แล้วเด้อ อุ้ยวายมาอีกคูณ13เอา และยังไหลต่อเอาแล้วจังหวะนี้ยังไง อู้จบที่คูณ15นะ ได้ไปเท่าไหร่ โหไหลไม่หยุด น่าจะได้ถึง super mega นะเพื่อนๆ เรียบร้อย โอ้ยเงินรางวัล super mega 9,900 บาทนะโอ้โห สุดจัดเอาคูณ15ไหลช็อตเดียวบวกมาเกือบหมื่น โอเคสุดท้ายและท้ายสุด จบไปเป็นที่เรียบร้อยได้เงินรางวัลรวมมา 11,000 กับเอ้ย 10,100 กับอีก40 บาทนะโอ้ยหูตาลาย จากทุนเติมแรกมา400ตอนนี้เราบวกมา 17,000 นะมาขออนุญาตปัดเศษทิ้งนิดหน่อยนะเพื่อนๆโอ้ อีก80 บาท พอนะพอเหลือ 17,000 อ่ะ อย่าบอกนะเข้าฟรีเกมไปค่ะไม่เข้าโอเคพอนะเพื่อนๆพอดีกว่าจากทุนเติมแรกมา400ตอนนี้ได้มา 17,000 บาทนะถือว่าโอเคนะสำหรับเกมคลีโอพัตราของเราในวันนี้นะคะ เดี๋ยวซื้อฟรีเกมล้างเกลือไม้แรกนะหมุนเอาตัวคูณเพิ่มนะติดดำนะไม่ได้ไปต่อไม่ได้เล่นเลยปั่นเข้าฟรีเกมเองนะ2รอบ bet ยี่กับ bet 100ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด โอเคก็บวกมา 10,000 กว่านะเพื่อนๆจบคลิปนี้บวกมา10,000 กว่าก็ถือว่าโอเคนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากจะเล่นตามเกโอ๊กนะก็ไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะจ๊ะเกโอ๊กปักหมุดไว้ให้แล้วกดเข้าไปที่ลิงก์กันได้เลยนะที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็จะมีทั้งทางเข้าเว็บแล้วก็กลุ่มอัปเดตเกมแตกในกลุ่มก็จะมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับการอัปเดตเกมแตกนะสมาชิกในกลุ่มก็จะมาอัปเดตเกมแตกกันตลอดเวลาเลยเข้าไปดูเป็นแนวทางในการปั่นกันได้นะจ๊ะก่อนที่จะกดเข้ากลุ่มนะเพื่อนๆอย่าลืมไปตอบคำถามแอดมินเด้อว่ามาจากช่องของไก่โอ๊กนะถ้าเพื่อนๆไม่ตอบคำถามแอดมินอาจจะไม่รับเข้ากลุ่มเด้อโอเคนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมเพื่อนๆคนไหนชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไก่โอ๊กกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ